ยกสามลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นขึ้นหนึ่ง ลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง นะคะ เส้นนี้มาสอดนะคะ ต่อไป ขึ้นสี่ลงสามขึ้นสามลงสามขึ้นสามลงสามนะคะ เส้นต่อไปขึ้นสอง ลงสามขึ้นสามลงสามขึ้นสามลงสามนะคะ ตัวนี้เป็นลายง่ายๆนะคะ เส้นต่อไปขึ้นสาม ลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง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 นะคะ งานตัวนี้จะมีแค่สามสามเส้นนะคะ สลับไปสลับมาขึ้นสามแล้วต่อไปขึ้นสี่นะคะขึ้นสี่ หนึ่งสองสามสี่ขึ้นสี่ลงสามขึ้นสามลงสามขึ้นสามลงสามนะคะ เส้นนี้มาเห็นไหมคะก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ สวยไหมคะ นี่เลยลองทำตามนะคะง่ายๆค่ะ